สวัสดีครับ อ่าสวัสดีสวัสดีเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจไม่เองนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเร็วๆด่วนเลยเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่า เมื่อวานอยู่บนรถนะครับเลขปังมากเลยพอไม่ให้เนี่ยเมื่อวานนี้ วันนี้ในกลุ่มคือ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้กับ วันนี้นะ ในกลุ่ม แตกสามตัว สองรอบแล้ว ตอนนี้ แตกสอง เมื่อวานเมื่อคืนนี้แตกดาวโจนส์สามตัวตรง วันนี้แตกข้างบ่ายครับ สวัสดีหกสิบสามคนดูครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยแม่ฟังดีๆนะวันนี้แนวทาง ไปลาวมานะครับแล้วก็ไปหาพ่อที่ต่างจังหวัดมาแล้ว ก็กลับมาบ้านนะครับไม่ไหวนะครับเลขไม่ได้ลงเลยพอไม่ลงแตกกระจายเลยครับเมื่อวานนี้อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนใครเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญไลฟ์นี้นะครับผมจะลบตอนที่ฮานอยปกติออกนะครับ ก็คือผมจะลบไลฟ์หกหกโมงนะครับผมจะลบไลฟ์หกโมงเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วนะครับวันนี้แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเลขลอตเตอรี่ด้วยนะครับให้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับรัฐบาลนะครับชุดเต็มน่าจะไลฟ์พรุ่งนี้เพราะว่าตอนแรกว่าจะไลฟ์ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าเป็นวันพระใหญ่นะก็คือเป็นวันออกพรรษาไลฟ์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น รัฐบาลชุดเต็มพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับไลฟ์พรุ่งนี้เพราะว่า วันเสาร์คนน่าจะดูเยอะ อ่ะแม่ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วงเมื่อวานนี้ฮานอยนะเข้าสามรอบเลย รอบแรกรูดเจ็ดรอบสองรูดเจ็ดรอบสามเข้าเจ็ดหนึ่งแล้วใครอยู่ในกลุ่มนะครับ ช่วงนี้คือดวงกลับมาบ้านแล้ว รู้สึกว่าดวงจะเฮงแล้วเวลาเดินทางทีไรนะเลขเข้าตลอดเมื่อวานนี้หุ้นเข้าดีมากนะครับในกลุ่มเข้าดีมากตอนนี้เปิดรับเข้ากลุ่มแล้วใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทไปเลยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์แตกสามตัวตรง หุ้นนี่เมื่อวานนี้นิบายนะครับเด้งบนล่าง จีนบ่ายเด้งบนล่างห้างบ่ายเด้งบนล่างเฉียดพอตกกลางคืนครับแตกสามตัวตรงๆเลยดาวโจนส์สี่สามศูนย์ถามคนที่อยู่ในกลุ่มได้เลยใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งมาแม่หนึ่งร้อยสามสิบแปดคนดูนะครับก็ ให้เจ็ดกับหนึ่ง นี่ เลขไม่ได้ให้เยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมื่อวานนี้ให้ฟันไปที่เจ็ดแล้วก็เข้าเจ็ดแล้วก็เข้าเจ็ดหนึ่งรอบสุดท้าย เรามาดูหุ้นไม่เชื่อ นี่มาดูหุ้นนะครับ สิงคโปร์ก็เข้าเมื่อวานนี้สิงคโปร์ก็เข้า เข้าดีมากเลยนะ แล้วเลขหุ้นนะใครอยากเข้านะ ตอนนี้เปิดรับเข้าห้องแล้วสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ห้างบ่ายนี่สามเด้ง สมาชิกกรีดการ์ดกันใหญ่ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นจีนบ่ายให้หนึ่งสองสามสี่ห้าให้ห้าตัวแล้วก็ สี่เด้งเหมือนกันนะครับเกือบแตกสามตัว ให้ดูให้ดูผลงานอันนี้นี้บ่ายนะครับก็เข้าสี่เด้งพอตกเมื่อคืนนะครับ ว่าจะเอาลงมาโพสในเพจอยู่แต่ว่ามันเสี่ยงนะครับเพราะว่าผิดกฎอีกดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เห็นไหมให้แค่นี้สองสี่หกให้หกตัวดาวโจนส์เข้าสี่สามศูนย์ตรงๆเลยครับ สมาชิกกรีดกันใหญ่เลยแล้ววันนี้หุ้นก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างปรากฏว่าเฉียดไปเฉียดมาปรากฏว่าแตกสามตัวไปแล้วครับห้างเสงบ่าย วันนี้ห้างเสงบ่ายให้หกกับเจ็ดเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของ ห้างเสงบ่ายนี่ ไออันนี้ห้างเช้าบ่ายนะสวัสดีแม่แม่ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย นี่ อันนี้คือหุ้นวันนี้ อันนี้คือไต้หวัน พอมาไต้หวันนะดู ถามคนในกลุ่มเลยเสียสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มไหมคุ้ม นี่คือคนออกไปอยู่ห้องใหม่แล้ว จีนบ่ายไม่เข้าครับพอมาห้างบ่ายวันนี้แตกสามตัวจ้าให้แค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า วันนี้ห้างเสียงบ่ายออกแปดสามเจ็ดแตกสามตัวสมาชิกกรีดการ์ดกันใหญ่ นี่ครับเข้าเจ็ดกับเข้าสามแตกสามตัวไปแล้ว สิงคโปร์ลุ้นว่าจะเข้าไหมให้เจ็ดกับหนึ่ง อ่ะสวัสดีสวัสดีหนึ่งรอบเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไลฟ์นี้นะครับผมจะลบทิ้งตอนหกโมงเพราะฉะนั้นใครที่ดูไม่ทันนะมาดูย้อนหลังนะ อ่ะพร้อมยังผมจะให้แคปแล้ว ส่วนลอตเตอรี่นะ อ่ะให้ดูก่อนพรุ่งนี้จะไลฟ์ชุดเต็ม ขอบคุณดาวสามตัวเมื่อคืนแตกสามแตกสองอันนี้รัฐบาลนะครับเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสองแล้วก็สี่นะครับ ส่วนอันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ เก้าสองนะครับสองเก้านะครับงวดนี้ผมชอบเก้านะครับสำหรับรัฐบาลแล้วก็กันที่เก้าสี่นะครับกันเก้าสี่สี่เก้านะครับไลฟ์สดนี้เก็บไว้ถึงหกโมงนะครับใครดูไม่ทันมาดูนะครับ แล้วก็ดูให้จบนะครับวันนี้ ไลฟ์มากี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่า จุดธูปก็ไม่ค่อยไม่ คิดแต่ จะจุดตอนออกพรรษานะ โอเคขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังๆนะครับไปแล้วสวัสดีครับ